ป๊าด ทุกคนดู มดมาทำรังอยู่ต้นบักเหม่า เห็นไหม ต้นบักเหม่าต้นเดียว มีรังมดตั้งเยอะแยะ เป็นสิบมั้งเนี่ยรังมดดู ข้างล่างอีก ดู เป็นครอบครัวเป็นชุมชนมดเลยเนี่ยดูสิทุกคน ดูชุมชนมด <laughs> ต้นเมาค่ะต้นหมากเมา อยู่หน้าบ้านของป้าแมงค่ะทุกคนดูดิดูมดมาทำรังเต็มเลย เต็มเลยดูดูนี่ นี่ก็รังมด นี่ตรงนั้นสงสัยก็จะได้แย่แล้วแหละ โอ้ยมาทำรังอะไรอยู่ที่ใกล้บ้านคนแท้ ดู ทุกคนรังมดทั้งนั้นเลยเป็น family เลยเนี่ยเป็นชุมชนเลยก็ว่าได้ หนึ่งสองสาม สี่ ห้าหก เจ็ดแปด เก้า เก้ารัง ไหนดูรังที่สิบที่นู่นรังที่สิบตรงโน้นน่ะเห็นไหมทุกคน สิบรังเลย นู่นสิบรังจริงๆโอ้ย เป็นชุมชน หมู่บ้านนกมด ดูสิเต็มเลยมดแดงค่ะ เดี๋ยวมาทำรังใหญ่ๆเข้า จะได้แหย่กินไข่มัน คลิปนี้สั้นๆค่ะทุกคนป้าแมงรีวิวมดแดงมาทำรังอยู่ ต้นบักเหม่าค่ะหมักเหม่าที่อยู่ใกล้บ้านอยู่หน้าบ้านป้านี่เองเนี่ย เป็นชุมชนเลย ต้นบักเหม่าต้นเดียวมีสิบห้าง ดูเถอะทุกคนเลย ดู ดูสิ ดู ใกล้จะได้แย่ไข่ได้แล้ว โอเคค่ะคลิปนี้สั้นๆนะคะ ป้าแมงมารีวิว ชีวิตความเป็นอยู่ของมด อยู่บนต้นบักเม่าค่ะ เป็น ชุมชนมดเลย ขอบคุณที่รับชมค่ะ หนึ่งไลค์นะคะหนึ่งไลค์ให้กับป้าแมงด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการ ทำคลิปนะคะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ